Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนก็คงเล่นเกม Teamfight Tactics กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเรานั้นมีข่าวดีนะครับสำหรับใครที่รอตัวของเกม Teamfight Tactics Mobile กันอยู่นะครับ โดยข่าวดีนี้นะครับผมก็ขอบอกก่อนเลยว่า มีข้อมูลเพิ่มเติม และกิจกรรมพิเศษที่ทาง Teamfight Tactics นั้นจะจัดให้กับผู้เล่นทุกคนด้วยล่ะครับ โดยรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อแรงใจในการนำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ Richmanshop No 1เรื่องเติมเกม แจกใหญ่เติมเยอะได้ลด ยิ่งเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลด และ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุก 100 บาทก่อนลุ้นได้ ลุ้นต่อ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันได้เลย อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ Ophtus นะครับผมแว่นกันแสงสีฟ้าที่สามารถกันแสงสีฟ้าได้จากการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับใครสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับแล้วก็แก๊งครับแพลตฟอร์มสำหรับเราสตรีมเมอร์ครับใครสนใจอยากสนับสนุน Jinzwaru นะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับผมว่า Teamfight Tactics นั้นมีข้อมูลไหนที่น่าสนใจและกิจกรรมอะไรที่รอเราอยู่นั่นเองนะครับ TFT นะครับหรือว่า Teamfight Tactics นะครับผมน่าจะเป็นเกมที่หลายคนที่เล่นเกมจากเครือค่าย Riot เนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินได้รับได้ฟังได้รู้จักกันมาบ้างนั่นเองนะครับและตัวของ Teamfight Tactics นะครับผมเป็นอีกหนึ่งโหมด จะเรียกว่าเป็นหนึ่งโหมดก็ได้ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมก็ได้นะครับที่แยกออกมานะครับผมจากเกม League of Legends ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าจะมีตัวละครแล้วก็ skin เนี่ยอยู่ในตัวของ Teamfight Tactics เหมือนในเวอร์ชั่นของเกม League of Legends เลยล่ะครับส่วนใครนะครับผมที่ยังไม่รู้จักนะครับว่า Teamfight Tactics คืออะไรนะครับก็เอาง่ายๆนะครับ Teamfight Tactics เนี่ยเป็นเกมการเล่นที่เรียกว่า Auto Chess นะครับหรือว่าเป็นหมากรุกแบบอัตโนมัตินั่นเองนะซึ่งเอาจริงๆนะครับผมกระแสตัวของ Auto Chess เนี่ยมีมาตั้งนานแล้วนะครับประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับเพราะว่าเคยมีเกมอื่นมากมายที่เป็น Auto Chess เนี่ยมาทำแล้วมันสนุกมากๆนะครับแต่ว่าก็จางหายไปตามกาลเวลาแต่ผลปรากฏว่าตัวของ Teamfight Tactics ที่ทาง Riot ได้ทำออกมาเนี่ยดันสนุกครับผมมีการปรับ balance มีการปรับ gameplay นั่นนู่นนี่จนเรียกได้เลยนะครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับตัวของ Teamfight Tactics นั้นเป็นเกมที่อยู่อันดับบนๆแทบจะสูงที่สุดแล้วสำหรับเกม Auto Chess ในโลกปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับโดยตัวของ Teamfight Tactics นะครับผมเป็นเกม Auto Chess ที่พัฒนาโดย Riot Game ที่ใช้ธีมของเกม LL เป็นพื้นหลังในการสร้างนะครับซึ่งเรารับบทเป็นตัวของ Little Legend ต่างๆนะครับซึ่งขอบอกเลยว่ามีให้เลือกซื้อมากมายนะครับผมมาถึงเนี่ยก็เสียเงินเสียทองกันแล้วนะครับซึ่งมีหน้าที่ในการวางเหล่าแชมเปี้ยนต่างๆลงไปในสนามนะครับทำการต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามซึ่งตัวของแชมเปี้ยนนะครับผมแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีตัวของ Origin หรือว่าตัวของเผ่า ที่จะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับผมมีตัวของ Origin จำนวนถึงกำหนดนะครับ เช่น 3 ตัวขึ้นไป 6 ตัวขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ความสามารถนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามลำดับนั่นเองนะครับ และก็ยังมีเรื่องของไอเทมที่สามารถวางไปใส่ในตัวของแชมเปี้ยนต่างๆ ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งนี่นะครับผมก็ยังมีเรื่องของ mechanic ยิบย่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสะสมตังค์นะครับ การวางแผนในการที่จะหาทรัพยากรตัวของแชมเปี้ยนต่างๆ ให้อยู่กับตัวเรา เพื่อดึงความสามารถต่างๆ ออกมาให้เต็มที่ อัปเกรดตัวของแชมเปี้ยนให้เป็น 2 ดาว 3 ดาว position การวางนั่นนู่นนี่โอ้เต็มไปหมดเลยนะครับ เรียกได้เลยว่าตัวของเกม Teamfight Tactics นั้นเป็นหนึ่งเกมนะครับที่ครองใจผู้เล่นจากค่าย Riot Games มาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่สมัยที่เปิดตัวแรกๆเลยนะ ซึ่งตัวของ Teamfight Tactics นะครับผมก็มีการเปิดให้เล่นนะฮะใน Client ของเกม LOL ใน PC นะครับซึ่งก็มีการอัปเดตนั่นนู่นนี่มากมายเต็มไปหมดนะครับตัวเกมก็มีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับเรียกเลยว่าเป็นสีสันแล้วก็อยู่ในกระแสของเกมมาอย่างยาวนานจนมีข่าวออกมานะครับว่าตัวของเกม TFT หรือว่า Teamfight Tactics เนี่ยจะมีการ port ลง mobile ด้วย ซึ่งทำให้หลายคนนะครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆ จนในที่สุดนะครับผมตัวของ Teamfight Tactics นะครับหรือว่าตัวของ TFT เนี่ยก็ได้มีการ port ลงไปในมือถือ แต่ด้วยปัญหาหลายอย่างครับทำให้ตัวของ TFT Mobile ที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไม่สามารถเข้ามายังประเทศไทยได้นั่นเองครับก็เลยมีการเปิดเซิร์ฟนอกนะครับผมเป็นของเซิร์ฟ NA อะไรแบบนี้นะครับรวมถึงเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็ได้เล่นก่อนเรานั่นเองนะครับ จึงทำให้หลายคนนะครับผมรู้สึกเซ็งมากๆเลยนะครับว่าเมื่อไหร่กันนะตัวของเกม Teamfight Tactics เนี่ยจะสามารถเปิดในตัวของภูมิภาค APAC ได้สักทีและหลังจากที่เรารอคอยมาอย่างยาวนานครับในที่สุดนะครับผมปัจจุบันนี้ในวันที่ 21 เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็เปิดให้ตัวของผู้เล่นนะครับที่ทำการจองไว้ล่วงหน้านะครับได้มีการเปิดให้ดาวน์โหลดและเข้าไปเล่นหลายต่อหลายคนแล้วนะครับซึ่งขอบอกเลยครับว่าหลายคนที่ได้เข้าไปนั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าเจตนาแค่จะมากดแค่ตาเดียว แต่ปรากฏว่าลากยาวทุกคนเลยครับเพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ performance ความลื่นไหลตัวเกม กราฟิกต่างๆ เรียกได้เลยว่าพร้อมเล่นและให้บริการกับผู้เล่นแบบสุดๆเลยทีเดียวครับ เรียกได้เลยว่ามาครั้งแรกนี่ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ และที่มันเจ๋งที่สุดนะครับนั่นก็คือตัวของ ID นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องสมัครใหม่ครับ ใครนะครับผมที่เล่นตัวของ Teamfight Tactics ในเวอร์ชันของ PC อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมาเล่นในเวอร์ชั่นของ mobile โดยเป็นการ sync กันแบบ 100% เลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นใครที่เคยทำ progress อะไรต่างๆ มีตัวของ Little Legend ต่างๆเนี่ยก็สามารถนำตัวของในเวอร์ชัน PC เอา ID นั้นเนี่ยมาผูกกับตัวของในเวอร์ชั่นของ mobile แล้วเล่นได้เลยครับ เรียกได้เลยว่าอันเนี้ยเจ๋งมากๆเลยทีเดียว แต่จากปัญหานะครับผมก็ยังคงมีอยู่บ้างนะครับ จากกรณีที่ น้องๆของผมเนี่ยได้ใช้ตัวของ Xbox Game Pass นะครับผมที่สามารถใช้ตัวของ Little Legend ต่างๆ ได้ครบทุกตัว หรือว่าสนามครบทุกอันเนี่ยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าในเวอร์ชันของ mobile เนี่ยครับก็จะยังไม่มีในจุดนี้นะครับ ดังนั้นก็ ถือว่าอดไปนั่นเองนะ ในอนาคตอาจจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาได้นั่นเองครับ ส่วนใครนะครับผมที่อยากสนใจอยากเล่น TFT มากๆเนี่ยก็รอติดตามช่อง Jinzwaru ได้เลยนะครับ เพราะว่าช่อง Jinzwaru ตอนนี้ก็จะพยายามเข็นคอนเทนต์ของเกม TFT ออกมาให้เพื่อนนั้นได้รับฟังกันในอนาคตอย่างแน่นอนเลยล่ะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่อยากจะเล่นนะครับก็ลองตรวจสอบได้นะครับโดยการเข้าไปที่ตัวของ Apple Store นะครับหรือว่าตัวของ Google Play นะครับลอง search หาคำว่า Teamfight Tactics ดู ถ้าเกิดว่าตัวเกมสามารถดาวน์โหลดได้ก็ enjoy ได้เลยครับ แต่ระวังติดนะครับบอกเลยว่าการเข้าห้องน้ำหรือว่าการเดินบนลู่วิ่งที่ยิมของคุณเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอย่างแน่นอน เสียเวลาชีวิตจัดๆเลยแหละครับสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากที่จะซึมซับความสนุกได้มากกว่านี้นะครับ ตัวของทาง Riot เองนะครับผมก็มีกิจกรรมสุดพิเศษนะครับ นั่นก็คืองาน The Technician Showdown ศึกประลองครั้งใหม่บนมือถือที่คุณรอคอย ซึ่งครั้งนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นการเปิดตัวเกม Teamfight Tactics Mobile ที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ บอกเลยว่าเวทีเนี่ยจะลุกเป็นไฟเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าจะมีตัวของแมตช์พิเศษจากเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับรวมถึงดารานักร้องเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับมีมินิคอนเสิร์ตจาก autta และ the toys นะครับซึ่งขอบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยเดือดแน่นอนนะครับเล่นเกมเก่งสุดๆเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีสตรีมเมอร์ชื่อดังมากมายนะครับที่จะตบเท้าเข้ามาประเดิมโชว์แมตช์ให้กับผู้เล่นนั้นได้ดูด้วยครับนำขบวนโดย heartrocker นะครับแต่ว่าจะเป็นการ live stream นะครับผมไม่ได้มาที่งานนะ Viper Demon Super Bus I am Sometime รับทราบที่พี่จอร์จจะเป็นคนมานะครับแล้วก็ใจร้าวนั่นเอง ส่วนแมตช์ที่2นะครับผมก็เดือดไม่แพ้กันเลยครับโดยจะประกอบไปด้วยคุณโฟร์แมนซอโวบริส TFT และ Mystery และอีก 4 คนที่จะเข้ามานั้นก็จะเป็นผู้โชคดีที่ไปในงานนั่นเองนะครับ และอย่างที่บอกนะครับผมว่าในงานเนี่ยมีautta กับ the toys แล้วเนี่ยก็ต้องมีมินิคอนเสิร์ตสุดมันรอผู้เล่นทุกคนอยู่นั่นเองนะครับ และในงานเองเนี่ยก็มีของมาแจกแบบจุกๆเพียบๆเลยนะครับ ดังนั้นอย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ ในงานนี้นะครับผมจะจัดในวันพุธที่ 22 พฤศจิกายน เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไป แต่ว่าสามารถมาก่อนได้นะครับ ตั้งแต่ 11 โมงเนี่ยมาได้เลยนะครับ เพราะว่าในช่วง 11 โมงเนี่ยก็จะเข้ามาถ่ายรูป แล้วก็ร่วมบูธต่างๆ ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไปด้วยนะ โดยสถานที่จัดงานนะครับผมจะเป็น 3 ย่านมิตรทาวน์นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากร่วมสนุกแล้วก็มาร่วมเปิดประวัติศาสตร์ครั้งใหม่กับประเทศไทยของเรากับเกม Teamfight Tactics ก็สามารถมาร่วมงานกันได้นะครับ บอกเลยว่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังไปกันเยอะมากๆนะฮะแอบได้ข่าวว่าแก๊งใส่นัวหรือว่าแก๊งขอเย็นก็ไปด้วยนะครับ ดังนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ได้เจอคนดังเยอะแยะมากมายเลย ยังไงนะครับ ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับ มีความสุขในการเล่นเกม Teamfight Tactics Mobile และที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนคิดถึงเกม Teamfight Tactics Mobile คิดถึง Jinzwaru
เพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆ ที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทย ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับ และอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew เพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า